สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเสน่ห์จันทร์กลาย หรือว่าเสน่ห์จันทร์กลายด่างนะคะ ซึ่งหลายๆคนจะใช้เรียกเสน่ห์จันทร์ที่มีลักษณะใบที่มีลักษณะด่างเป็นเส้นๆ เช่นนี้นะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ ซึ่งเกิดได้กับเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีใบที่เป็นเส้นขรุขระอย่างนี้ค่ะทุกคน ซึ่งในรูปนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมน และเส้นใบที่ลักษณะด่างหรือกลายเนี่ยจะเป็น เส้นสีเหลืองนะคะทุกคนค่ะ เหตุผลนะคะที่เราจะมาคุยกันเรื่องลักษณะของเสน่ห์จันทร์ที่ลักษณะด่างเป็นริ้วและใบมีผิวขรุขระนี่นะคะ เนื่องจากว่ายังมีบางท่านนะคะ แสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์นะคะ ทั้งในกลุ่มของการซื้อขายเสน่ห์จันทร์เองนะคะว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ โดนยานะคะ ก็คือเหมือนโดนสารเคมีนะคะ หรือไม่ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ขาดสารอาหาร ก็เลยทำให้มีผิวใบที่ขรุขระอย่างนี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะเรก็อยากทำคลิปนะคะ แล้วก็อยากฟังความคิดเห็นของมิตรรักนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเรก็มีความคิดเห็นโดยส่วนตัวของเรเหมือนกันนะคะ จากที่เรปลูกเลี้ยงเขาเองนะคะ และก็เรสังเกตอาการของเขามาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ที่เรเคยทำคลิปเล่าให้ทุกคนได้ฟังไปนะคะ ทุกคนคะ แล้วถ้าหากว่าใครนะคะ คิดแตกต่างจากเรเนี่ยก็คอมเมนต์นะคะ แล้วเราก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ทุกคน แล้วถ้าหากใครนะคะ มีเสน่ห์จันทร์กลายด่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามนะคะ อยากส่งมาให้เรดูส่งมาได้เลยนะคะ ที่เพจร้านต้นไม้นิสัยดีนะคะ ทุกคนค่ะ ส่งมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วเรจะรวบรวมมาทำคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ความจริงแล้วนะคะไอ้ตรงเส้นด่างที่เป็นริ้วๆนะ มันไม่ได้มีแค่สีเหลืองนะคะ มันมีเป็นสีชมพูก็มีนะคะทุกคน อันนี้คือเรไป หาข้อมูลมานะคะ เป็น IG ของการขายต้นไม้ต่างประเทศนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรจะนำให้ทุกคนได้ดูนะคะ แม้แต่ใน บ้านเราเองในประเทศไทยในกลุ่มของการซื้อขายเนี่ยก็มีค่ะทุกคน สวยด้วยนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นอีกภาพหนึ่งที่เรนำมาจาก คอมเมนต์หนึ่งในกลุ่มของการซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งมันเป็นสีที่ต่างออกไปนะคะ แล้วเจ้าของไม้จะมีเครดิตเป็นชื่ออยู่ข้างล่างนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ความคิดของเรนะคะ เสน่ห์จันทร์ที่มีลักษณะเช่นนี้นะคะ ที่พวกเราหลายๆคนเรียกว่าเสน่ห์จันทร์กลายเนี่ยนะคะ เรคิดว่ามันก็เหมือนกับเสน่ห์จันทร์ ด่างนะคะที่เรียกว่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ที่มีการด่างที่เป็นสีนะคะ ที่เป็นสีเหลืองสีชมพูสีพีชนะคะ เรคิดว่าเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ที่มีราคาแพงๆเนี่ยนะคะ ก็เป็น เสน่ห์จันทร์นะคะที่มาจากเสน่ห์จันทร์โกเมนที่มีการด่างนะคะทุกคน และบางข้อมูลอาจจะบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ถ้าไปหาข้อมูลดีๆนะ มันจะมีสองข้อมูลนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งการด่างเนี่ย หรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า variegated นะคะ ซึ่งจะต่อท้ายต้นไม้ที่มีการด่างนะคะทุกคนค่ะ การด่างเนี่ยนะ ก็คือความผิดปกติของต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่า ปกติแล้วต้นไม้อะอย่างเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็มีใบสีเขียวเนาะ ทีนี้พอมันมีความผิดปกติระดับหนึ่ง หรือว่าเขาเรียกว่าระดับเซลล์อะ จากเสน่ห์จันทร์ที่มีใบสีเขียวนะคะ ก็จะมีการด่างที่เป็นอาจจะเป็นสีเหลือง สีชมพู สีพีช สีมิ้นท์นะคะ ก็การด่างพวกนี้ก็คือความผิดปกติของต้นไม้ทั้งนั้นแหละค่ะทุกคน แล้วอย่างเสน่ห์จันทร์ที่เราพูดถึงณตอนนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์กลายนะ เรก็มีความคิดเห็นอันเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นเสน่ห์จันทร์ที่มีความผิดปกติอีกชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ที่มีลักษณะด่างที่เป็นเส้นนะคะ แล้วก็มีผิวใบที่ขรุขระค่ะทุกคน โดยส่วนตัวนะคะ อันนี้คือหลังใบของเขานะคะ ใบที่ด่าง ก้านเขาก็จะด่างอย่างนี้เลยนะคะ ก็ลักษณะเหมือนกับไม้ด่างทั่วๆไปค่ะ และหากจะบอกว่าเป็นไม้ที่โดนสาร สำหรับตัว Rayrai เองแล้วนะคะ ซึ่งเรเป็นคนเลี้ยง เสน่ห์จันทร์ที่มีลักษณะอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้รับสารเคมีแต่อย่างใดนะคะ รับประกันได้เลยค่ะ เรเป็นคนเลี้ยงเองนะคะ แล้วไม้ที่โดนสารเคมีจะไม่แข็งแรงนะคะ จะอ่อนแอนะคะ แล้ว ถ้าใครดูคลิปที่เรทำนะคะ ไม้ที่โดนสารก้านใบเขาจะไม่ใช่สีนี้ค่ะ อันนี้เป็นสีปกติของเขาเลยนะคะ แล้วใบด่างก้านก็จะด่างนะคะทุกคน แล้วที่บอกว่าเป็นลักษณะของไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ขาดสารอาหารนี่ก็ให้ทุกคนดูจากลำต้นของต้นไม้ต้นนี้นะคะ ที่เรเลี้ยงนี่คือลักษณะแบบว่าสมบูรณ์มากๆ แข็งแรงมากๆ ในใบที่ไม่มีลักษณะของใบด่างนะคะ ก็ แข็งแรงนะคะ ใบเป็นมันเงานะคะ ใบใหญ่นะคะ แล้วก้านใบก็เป็นสีแดงปกติค่ะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าต้นไม้ไม่ได้ขาดสารอาหารแต่อย่างใดนะคะ สรุปที่เรพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เรจะบอกทุกคนว่าในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ต้นไม้ที่มีลักษณะที่เป็นริ้วสีเหลืองของเรนะคะ ที่มีอาจจะเป็นสีอื่นด้วยก็ได้ แล้วผิวใบที่ขรุขระก็เป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นไม่เหมือนเรก็คอมเมนต์มาได้นะ และไม่ได้ขาดสารอาหารด้วยค่ะทุกคน แล้วชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยนะ ก็สามารถใช้ชื่อเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมได้เลยนะคะ ก็คือ Homalomena rubescens นะคะ variegated ค่ะ คลิปหน้านะคะ เรจะนำภาพนะคะที่เรพอจะรวบรวมได้นะคะ เกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ที่มีความด่างเป็นริ้วและผิวใบขรุขระมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วมิตรรักท่านไหนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีรูปเสน่ห์จันทร์กลายสวยๆนะคะ ส่งมาให้เรนะคะ ทุกคนค่ะที่เพจร้านต้นไม้นิสัยดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรจะทำคลิปรวบรวมไว้ให้ แล้วเรก็จะใส่เครดิตของเจ้าของไม้ไว้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนนะคะที่มีเสน่ห์จันทร์ที่มีลักษณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามโกเมน หรือว่าเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์แดงหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ส่งมาให้มากเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันยืนยันว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นไม้โดนสารเคมี หรือว่าไม่ใช่ต้นไม้ขาดสารอาหาร แต่มันคือต้นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งเป็นต้นไม้ที่มีความผิดปกติที่เขาเรียกว่าต้นไม้ด่างนั่นแหละค่ะ เรามาช่วยกันนะคะทำให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เรขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เรด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ